เงินไปอีกประมาณ500 เมตรก็น่าอีกแล้ว
เออไหลแห้งครับครับเนี่ยเขาในพุ่มหญ้าเลยตัวนี้ครับตัวงามครับ
โอ้โหเขาเป็นตะลูด
คนเอ้ย7 เส้น
เส้นเขาก็เห็นตัวนึงพี่น้องเอ้ย8 เส้นมีได้จัก
8 เส้นเมื่อกี้เฝ้าครับปลาผลือนั่นครับอู้พูดอ่ะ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 
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับ FC ทุกมองทุกบอนครับผมพ่อน้อยว่าเราลงไปยามด่างครับวัน พาลูกเขยมายามด่างปะลูกเอาลงไปเบิ่งดูถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับแฟนครับทุกมองทุกบอนครับ
ครับพ่อ พอถือกล้องให้ตำสวัสดีนะครับพ่อหันเลยกันเลยครับ เดี๋ยวแฟนคลับจะคิดหอดเว้ย
แล้วได้คอยหมุนได้ครับพี่น้อง
ครับผมได้ตำยังว่าท่านครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับผมตามแอดมิน ลูกเขยพ่อน้อยซอยเดิมครับผม ไปครับฝน บรรยากาศฝนตกลิ้นปล่อยๆครับอยู่หนองกุดกวางครับผมมายามดางมีอยู่3พื้นเป็นบ่ครับพ่อครับ
สี่ได้ลูกมัน
แบบ
มี8เส้นแล้วก็7เส้น5เส้น5แล้วก็3เส้น5ครับพี่น้องถ้าไปรุ่นนำกันเด้อ4เส้นครับ
4 เซนครับผม แบบยามแล้วกับโพสเอาเลยครับผม
มื้อนี้ละมีได้ฮื้อครับละเซ่อแซ่ไว้เลยเพราะว่าพายุเฮาแซ่ไว้ลองเบิ่งกันนะสนองห้าน้ำหลายห้ามันคืออีกครับพี่น้องไปลงไป ยามนำกันเด้อครับแฟนครับทุกมองทุกบอลครับ
นี่ครับผม
เมื่อวานน้ำเพลงหัวโค้ยครับเพลงหัวเข่า
<laughs> หัวเข่าครับผม
แต่ว่ามื้อนี้เพลงหน้าขาครับน้ำเฮินประมาณนี้แหละครับ
เมื่อคืนฝนตกได้การอยู่เนาะครับพ่อ
อากาศรู้ฝนแห้งเติบพี่น้อง
ครับหัวโคุยก็คือหัวเข่านะครับเดี๋ยวคนอาจจะฟังบ่ชัด
ไทยเพิ่นว่าหัวโค้ย
ครับผม
ท่านผู้เล่าก็ว่าหัวเข่า
ครับ ดังแรกแหกหมานี่หาเส้นเนาะครับพ่อ
ตึกตึกอยู่ได้ลูก แต่ว่ามีแม่นช่วงนี้ปะเพราะเรามีกู้ได้เสิร์ฟไว้นี่ละ
ครับพ่อ
ตึกตึกอยู่ช่วงเลยว่าช่วงนี้แหละ ตอนจับมันทีแรกมันตึกตึกโหลด ด้านหอดกัน
ฝนก็ตกลิ้นปล่อยๆครับผม
จุดนี้บ้าง
ฮึบ
จุดนี้ก็คือมีเห็น
ยางอยู่ตำแหน่งนี้ได้ยืนบ่ครับพ่อ
ได้ลูก
ฮึบคือของแล้วครับพ่อ
ว่ามันหลุดไปแล้วบ่ ต่ำมามันต่ำอยู่ช่วงนี้ได้คือมีจุดเนาะ ก็มีเห็นยกมาตั้งใจเลย ห่วย <laughs> ดืดๆมันดืดอยู่มองเลย มันท่านเห็นร่องรอยอยู่พี่น้อง นี่อยู่จุดนี้บ่โอ้นี่ดิ
อันนี้พ่อนั่นดีครับพ่อนั่นดีครับ ปลาผลือนั่นครับ
โอ้
อู้พูดอ่ะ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 พูดพูดอ่ะอู้อู้อู้
ปลาอีไทยปลาอีไทยลูก โอ้โหงามตัว
ไปไทยตัวงามเลยครับพ่อ โอ้กู
ปลาอีไทยคือ5เส้น5ครับพี่น้อง โอ้เสียแต่กองเสือไฟมีได้เนาะเหมือน
โอ้ย แม่น
ฝนตก
ยังครับงามอยู่
<laughs> โอ้ย ว่าเราปลดขานี่เลยได้ครับพี่น้องมัน
เอาเลยครับ
หา
เดี๋ยว
เลี่ยมเราปลดกันได้
ให้พ่อน้อยปลดแล้วกันนะครับเด้อเดี๋ยวจังสิเปิดให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ นี่ฝนลิ้นปล่อยๆครับผมเสียพ่อน้อยกับเปียกเรียบร้อยแล้ว
เราได้ก่อนเขาปลดได้ถงได้ดูด
เจ้ามันก็
เป็นตะลูดมือ
แต่กังห่มไว้ครับเพราะว่าที่จริงก็บ่ได้ย่านเปียกนะครับแต่ว่าเฮาถือกล่องครับแบบว่าคันสิมาแบบฝนตกใส่จังซี่เฮาสิเช็ดหน้ากล้องลอยๆๆดูๆกับบ่ได้ครับผม
เราเข้าถงเลยได้พี่น้องเพราะมันเป็นตะลูดมือ
ครับพ่อ โอ้ยตัวงามสดๆเลยครับ
นี่โตปลาก็ได้
ฝน
เราได้ปลดขา
ลงไปอยู่น้ำกัน
ถุงมือกัน
ไปเอาเข่าถุงเรียบร้อยแล้วครับ
ยามต่อครับพี่น้อง
ลุ่นต่อยามต่อ หาเส้นหาครับผม เอาแล้วเอาแล้ว
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว
ติงแล้วติงแล้ว
ปลา
สุดๆครับผมปลาสดๆล้วงลงไปครับผม ลุ่นครับ ลุ่นครับ
ยังบ่ล่ะโอ้ยังอยู่ยังอยู่
ปลาเผลอ อุ้ย ปลาไทย
ไปไทยคือเก่าลูก
ปื๊ดถู
โอ้ไปไทยพี่น้อง
จิกหัวไว้ครับผมก้นลูดตัวเลย อุ้ยนั่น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  โอ้ย
เตรียมถุงไว้เสิร์ฟกันเด้อ
คนครับโตเป่งๆครับผมปลาไทย
โอ้ดินแห้งแต่
นี่ครับผมโอ
ตัวไปไทยครั้บพี่น้อง
ยโตงามงาม
อ่ะเอาถุงแล้วเด้อบานเราลูดมือ
ยางมาพ่อสามเก่าอะไรแล้วอีกตัวหนึ่งครับผม
ได้สองเนาะ
หาเส้นหาครับผมไป ลุ้นกันยาวๆ
กันอย่างนี้ครับ
พอยาวอีหลีเด้อครับพุ่น โคตรพุ่นเหรอครับ เป็นยังละเพาะ
ว่ามัน ฝาอยู่ที่นี่ลูก เนี่ยลูก เกือบคอแก้ว
ปลาอีหลีเนี่ยนะครับพ่อปลาเปครับพ่อ
คอแก้วจะปวดพักกันงอน
แน่เห็นเลื่อนล่างเลื่อนล่างอยู่ในน้ำครับน้ำใสติ่งลิงครับผม นั่นสดๆครับผมพุ่น หุยบ่แม่นครับ ปลาเผลือปลาตาแดงบ่ครับ
ปลาขาวตาแดงพี่น้อง ตาแดงคือสื่อ <laughs> ปลาขาวตาแดง
กดเอากันนะครับผมอันนี้หาเส้นหาครับ นี่ติ่งอีกแล้วครับผม
มันบอนดุนะปลาบอนซื้อ
ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม
สะเหล่าขี้ไข่น้ำหมอนำครับพี่น้อง
พ่อ
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วน่ะ
<laughs>
ขาวประเดินประเดินเนี่ยนะพี่น้องเห็นบ่น่ะ
ป๊าดพ่อขาวบอกงามเลยครับอยู่ใต้น้ำครับผมนี่นะ
ปลาอีไทยคือเก่าแล้วลูก
ครับนี่ นี่นี่นี่ครับนี่
พอแก้ว
เห็นไหมครับ
เอาไปห้องบ่
ห่าวกันมากเลยครับพ่อ อีไทยอีกแล้วครับป๊าดไปอีไทยมันบ่ค่อยตายเนาะครับเนาะ
มีค่อยตายได้ลูกทน
โอ้ฝนนะตัวงามเป่งๆครับ
โอ้โหเป็นตะลูดมือ
ผลงานก็เต็ม หาเงียงแล้วครับ
<laughs> ไม่ทันเต็มลูก <laughs>
นี่ครับผมโอ้ย
ล็อกเหงือกมันไว้เลยพี่น้อง
งามครับ ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะหาอยู่หากิน
ซี่ตัวนี้บ่ลูก5 เซน5เฮา
นี่ไงครับพ่อบอกว่ามันสีตรงนี้ ไป
ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่แม่นดอก
บ่แม่นแม่นบ่ครับพ่อ
เออ
<laughs>
แดงเลย
ห้อยผู้ใดมาหือนี่ไปเต็มเลย
นี่คือสีดึง
ดิ้นดีครับดิ้นดีครับ
ดึงในช่วงนี้แหละลูก
เอาแล้วเอาแล้ว
ถ้าลุ้นเด้อพี่น้อง
ลุ้นกันปลาผลือครับผม
ยังบ่ล่ะลูกมิดเลยได้เป็นยังไง
ปลาอีหยัง นี่บ่ครับพ่อ
จังว่า คือเกี่ยวลงเลย
ยังบ่ครับ ดินแห้งอยู่แม่นบ่ครับ หางมาปุ๊บ เขาในพุ่มหญ้าเลยตัวนี้ครับ น้ำใสๆค่อยๆลากออกมาครับพ่อเฮา ไหนที่ขาวๆหน่อยครับพ่อ
อีไทยคือเข้าครับพี่น้อง
ไปไทยอีกแล้วอู้
ตัวงามเลยตัวนี้
พูดนะอู้ย
ตัวนี้ไงกูมู
ตัวงามครับ
โอ้โหเขาเป็นตะลูดแท้ โอ้
อัน
เอาซื้อถุงไว้ก่อนละปลดค่าถุงหมดแล้วพี่น้อง
เป็นยัง คือแบบอู้คือปลาไทยมันเป็นปลาที่น่าสะอ่อนเนี่ยครับมันแซ่บครับผม อยากให้พี่น้องแฟนคลับได้ซิมครับผม ปลาไทยนี่คันยิ่งคักแม่นพ่อน้อยมกหมอยโอ้คักคันเท่านั้นครับผม
มีต้องเอาขี้มันออกเมดพี่น้องมันยังแซ่บ
คือมันดิบ่ค่อยกินขมมันไดเด้ครับปลาไทยมันท้องมันมันไหมครับ
มันจะมีรสขมจังหน่อยลูก แซ่บมันขม ขมพอโนโน
แม่นครับผม ได้
โอ้
ตัวที่เท่าใดเด้อบุครับจำบ่ได้ก็
ห้าบทห้าตัวนี้ละ
ตัวงามๆครับผม ยามไปเรื่อยๆแล้วครับหาเส้นหาใกล้สิสุดแล้วครับ ไปลุ้นกันไปครับสุดเสานี่ก็หมดหาเส้นหาแล้วครับ
โอ้ยเดี๋ยวลูกได้อีกตัวนึงนี่
เอามักเป็นเนาะครับเนาะอีไทยอีกแล้วครับ
นั่น
โอ้ย
งามบ่พี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวเขาไปเบิ่งไกลๆครับพ่อแม่พี่น้องเขาไปเบิ่งไกลๆครับสดๆเลยนี่ครับ
โต คันยกวิทน้ำดินมีเป็นกระดอได้คันอยู่ในน้ำดินดีได้ป่านี่นะ
แม่นเนาะครับ เก่งในน้ำเนาะครับเนาะ
แม่นลูก กดเอากันเด้อพี่น้องไป
อันพ่อหน่อยจะมีความชำนาญในการปลดปลาจะน้อยครับก็เลย <laughs> พ่อหน่อยผู้ปลด
<laughs> หลังเธอก็ลูด
คำแม่นตั้มปลดก็คือกับปลดได้อยู่ครับแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาจะน้อยไหมครับ
หลังเธอก็ลูดมือสูงคือเดียวแล้วครับพี่น้อง <laughs> เมื่อวานก็ลูดมือจิ้มตัวนึง
เอาอีหลีบ่ครับพ่อ
แม่นลูก <laughs> วดกำลังจะได้ดินตึกปุ๋งหล่น
นี่ครับ ตัวเป่งๆเลยครับตัวนี้
ได้แล้วได้ครับพี่น้อง
คุณโอ้ย
ขอบคุณกันเด้อ
สุดหาเส้นหาแล้วต่อไปเป็น7เส้นครับผม
แปดตัวลูกต่อไปนี้
8 เส้นโอ้ของใหญ่เลยครับผม
จักละถือมีถือละทารุณเด้อพี่น้อง
เนี่ยครับผมของใหญ่คันใดก็ได้ใหญ่เลยครับ
เมื่อวานนี้มีถือจัก โอ้เมื่อวานนี้ถือ3ตัวเนาะเขา
ปลาตะเพียนใหญ่ๆนั่นทีครับพ่อ
แม่นปลาตะเพียนใหญ่เมื่อวาน
ครับวันนี้ก็สิ
แต่ว่าตอนแรกนะมันมีถือ อะไรนะ
ปะเริ่มยาม8เส้นไปน้ำพอหน่อยครับ
8 เส้นครับพี่น้อง ได้แนวถือบ่เนาะเปิดไม้แห้ บ่เดี๋ยวไปขาวๆว่าเป็นป่า
แฟนครับบางคนบอกว่าโอ้ยเห็นพ่อน้อยมายามดางแล้วคิดฮอดตอนสมัย ตาเด็กน้อยเด้ไปยามน้ำพอบ่นะครับ แต่ว่าสมัยตั้งแต่เด็กน้อยตั้มบ่เคยมายามดางจักเที่ยเด้อครับพ่อ <laughs> ตอนนี้ไปขายไข่นำ
หากินก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง
พ่อรุ่นไหมครับพ่อ
โอ้ตะกอนไปขายไข่
แต่ก่อนนี่เป็นพ่อค้าน้อยครับผมไปขายไข่ครับผม
มีถือเสริม
สมัยน้อย
ย่างห้ามรัดตรงนี้
ย่างไป
พอมันย่างไปคือมีได้มันแหนบุญเข้าไปหานี่ถึงหนามถึงไปเลย
ครับต้องย่างไกลๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ย่างไปไกลจังนะ
8เส้นคันได้คือได้ตัวใหญ่เด้อครับ บ่ค่อยได้ตัวน้อยเด้อเพราะว่ามันกว้างเนาะครับเนาะ
คันมองเลยมันถือมันจ้องลงดอก
ครับ
จ้องของป่ายา
ไป สุดอีหลีติครับพ่อ
มีได้จักตัวครับพี่น้อง
<laughs> สุดจัดปัด
8 เส้นมีได้จักตัวเลย วันนี้เบิ่งเจ็ดบัน ซักอันซักลงไปถือกับด่างสมพอมันคือยกนี่เฮ้ยสะดวกสูง
นี่ครับผม คือยังไงปุยว่าลุ้นกันยาวๆครับยาวอยู่ครับ
<laughs>
ขันถามว่ายาวซ้ำใดกันยาวประมาณเกือบ100 เมตรครับผม ไปทางพุ่นแล้วครับ7เส้น ต่อครับ
ถุงปุ๋ยนี่แต่เมื่อวานนี่ครับเสื้อด่างลงมาว่าเสื้อแล้วเราเอาขึ้นมือบัดนั้นพอน้อยลืมเงินไปหอดรถมอเตอร์ไซค์เลี้ยวลงมาเอาลืมถุงตัวนี้
8 เส้น
มื้อนี้เราเอาขึ้นมือนำอยู่ดอก อ่ะยามต่อเด้อครับพี่น้องบ้าน สูตรทั้งอีกกันนะ
ปกติอยู่หม่องขอบพับมุมมันจะติดเด้ครับพ่อ
มีที่ดูไอ้สมอยอยู่
ว่าถึงเลยบ่ครับ7เส้นเฮา
<laughs> ก็เลย สาวๆเบิ่งไอ้ซื้อดอก จ้าไปชื่อคือสมอยอยู่
สมอยอยู่เนาะครับ
7 เส้นกับ8 เส้นคือมีเจอเนาะมื้อนี้
ทางนี้บ่ปลาใหญ่บ่ปานใดเนาะครับเนาะ
แสดงว่าป่าใหญ่มีมาพี่เด้อจะได้ย้ายไปพุ่นอยู่ทางขอบป่าหนาม
ครับ
อันนี้มันขึ้นมาทางเทิงมันจะตื่นจังหน่อย
เอาพ่อเอาเร็วเด้ครับพ่อ ว่าแม่นบ่ได้ครับ
ปลาตองบ่ลูก
แม่นครับพ่อสดๆเลยนี่ครับนี่ พูนน่ะเป็นๆเลยครับ
ไข่หูคือปลาตองสดๆเลยอยู่7 เส้นเขาก็เห็นตัวนึงพี่น้องเอ้ย8 เส้นมีได้จัก
มาเด้อคนเอ้ย7 เส้น 8 เส้นเมื่อกี้ฟ้าวครับ โอ้ยวาสนาเด็ดปลาตองสดๆครับ
นี่
นี่
ปลดง่ายอยู่เด้
อ๋อพอเอาแบบ มาใส่หมูโชว์หมูขนาดพอกันนะครับโอ้ตอนต่อใหม่ต่อใหม่ นี่ครับผมปลาตองเอ้ย
ปลาตอง
ปลาตองบ่อกายได้ครับ
ตองธรรมดาเลย
ตองธรรมดา <laughs> นี่สกายเท่านั้นครับเนาะ
เอาถุงกัน
ได้แห้งได้หยังแล้ว
พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วพี่น้อง
ปกติพอหน่อยว่าคันแม่นฝนรินๆจะหน่อยนี่ว่าแม่นสิขนาดเนาะครับเนาะ
ปกติมันฝนตกแนวนี้มันป่าน่าจะแล่นกันเนาะ
ครับ
มันทำมีคือคืดไปเลยครับพี่น้อง
พอระวังต่อใหม่นะครับ
<laughs> ไว้ รุ่นอีกมื้อแรง มื้อนี้แหละมีฮื้อครับมื้อแรงมื้ออื่นเช้าเราซื้อจัก2 คืนครับ แล้ว แต่มีแน่เราก็บางเทื่อพอน้อยอะไรย้ายไปพุ่นเบิ่งก่อน
ครับ เบิ่งสถานการณ์
มันกิน
ฟ้าฝน
เช้าแล้วยังห่อมาย้ายบางเทื่อก็ได้
สุดแล้วบ่ครับพ่อ
สุดแล้วได้พี่น้องได้ปลาตัวเดียวด่างกัน7 เส้นครับ8 เส้นก็มีได้จักตัว เดี๋ยวไปเบิ่ง3 เส้น 5ครับวันนี้
โอ้ฝนรินปล่อยๆ
ตกเบิดมือแล้วมึง
ครับพ่อ
3 เซน 5พี่น้อง
พอแล้วครับตัวแรกเลยครับนี่
ปลาคุยลามตัวบักงามเลย
คุยลามเท้าอยู่ครับนี่ พูดนะ
3 เซน 5ตัวแรกแหกมัน
ตัวแรกแข้งมาของ3 เส้นหาครับ ฝนก็เริ่มรู้สึกว่าจะแห้งขึ้นเรื่อยๆเนาะครับเพาะ แต่ว่า
เราเอาเบิดมือแล้วเบิ่งแล้ว
คันแม่นจั่งซี้นี่เราหาอยู่หากินจั่งใดได้ครับพ่อ
คันมันแห้งกว่านี้ตึกจะลุงแล้วลูก
ปลาบืนบ่ครับ อืม
คันฝนแห้งกว่านี้เราจะลุงพาลูกเคยมาตึกจะลุงครับมื้อนี้ถ้าเบิ่งกัน
ตึก อยู่หม้องใดล่ะครับพ่อสะดุ้ง
นี่ละคันน้ำตรงหน้าไหลลงมาแห้งเขาก็ตึกอยู่นี้ก่อนก็ได้
มาบ่ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่าน้ำมันแห้งแล้วเฮาบ่
ครับ
รอเบิ่งฝน ปลาคุยลาม3 เซน 5
นี่ครับยาม ไปเรื่อยๆครับ
แต่วันนี้ละอยู่นี่ก็ได้พอได้ลุ้นอีก ถ้าเราจี้เท่าเอานำกัน
นิ่งไว้เนาะครับ <laughs> เห็น
ไปจับปลาแลน
พุ่นเด้ครับพ่อพุ่น
โอ้
ขาวขาวเต็ม
ไกลๆบอก
ด่างเลยครับไกลๆ พุ่นครับ
โอ้มีแต่คุยลามตัวนี้แม่นบ่
แม่นครับพ่อ
โอ้แลนตีฟูมเลยดีเนาะ
ทางพุ่นก็แม่นครับ
นะครับ
โอ้ยสองตัวเป่งๆครับผม
ยังสดๆเด่น นี่ทันได้ตายครับนี่ยังดีนึกๆเอาตัวนี้ก่อน โอ้มาถือกันจิ๊บเดียว เอาตัวเลยเนาะขวดเอาตัวนี้ลงมา
แต่ว่า ตัวนี้ก็มีครับแต่ว่าตัวนี้อยากจะเป็นปลาเน่าแล้วครับ
ตัวนั้นเน่าบ่ลูก
แม่นครับ
โอ้โหเกี่ยวครับแท้ ห่อไว้มันห่อ ส้มโง่หลด โอ้ห่อทางตาก็มีจะล้มพี่น้องเลย ได้ละบัด
พอเก็ตไปในตัวเลยครับ นี่
ตัวนึงเอาเฮาละนี่ตัวที่สองนี่ มันติดเป็นคู่ เอาตัวนี้เราดูดิ หัวนี่คือหางหาด
ตัวนี้เน่าแล้วครับพ่อ
มันกัดมันมีที่เน่าเลยลูกมันแนวกัดมัน
โอ้ครับ
เนี่ยตายังดำปื้อๆยังแข็งจีดี
ครับ
ฟ้าก็ไม่แห้ง
ใช่ครับพ่อบ้านเน่าอีหลีบ่ครับ
เออ
โอ้อีหลีครับตาเนี่ยขาวเลยครับ
ตายังดำ
แต่ว่า
ขั้นตาขาวแล้วเน่าลูก
ครับ ตาขาวตามนตาบ่ใส
ขั้นตาโซ่แล้วน่ะเน่าละ
ครับ
ขั้นตาโมละ
โอ้ใหญ่โอ้ย
ปลาไปเลย
ใหญ่อยู่นี่ครับ
คุยลามคือเก่า
คุยล่ามนี่แหละครับ
คุยลาม โอ้เกี่ยวขัดแต่
อันนี้มันเผลอกินนี่ครับพ่อ
จักเพลอกัดครับพี่น้องยังครึ่งนึง
โอ้ที่เป็นตาย้านแท้
เอาเบ็ดปลาเดะครับ
ครับ
ยังสดๆได้ป่าเนี่ยมีได้เน่าเด้มันหาได้แนวกัดครับ กระปูก็มีได้นะเด้อกลางหนองนะ เบ็ดปลาเดะง่ายแท้ไม่ได้ใส่ขี้เนี่ยรุ่น
3 เส้นหาก็
ให้แม่ป่ายัดเข้าไหเลย
ติดเรื่อยๆอยู่เด้ครับนี่ครับปลาคุยล่ามอีกแล้วครับ
โอ้เป็นปลาคุยลามเนาะมือในการ
คุยล่ามอีกแล้ว
ปลาเนื้อดี สูสีกับปลาอีไทยพุ่นเด้
พี่อันนี้ว่าเป็นปลาเสี่ยมดิโอ้บ่แม่นครับ
คุยลามคือเขา
อันนี้คุยล่ามใหญ่อยู่ครับนี่
นี่เด้ โอ้โห
ปลาโรตีครับพ่อ
ปลาอีไทยแล้วลูกนั่นน่ะ โอ
โอ้โห
3 เส้น5เจอของใหญ่คือเดียวเว้ย
แต่รู้ว่าแต่ได้ปลาโรดครับ
มันห่อลูกบุมเลย
ตอนแรกแต่บ่ได้แนมเห็นตัวนี้เด้อครับพ่อ
บ่
ที่ตำแนมเห็นตัวพี่ครับ
โอ้ปลากระเดิด
ครับปลากระเดิดครับ นี่ครับตอนนี้เห็นปลากระเดิดอยู่นี่ครับ
ห่อด่างเลยนี่
ก็เลยเปิดกล้องถามพ่อหน่อยครับแต่ว่า นี่ครับ พ่อหน่อยว่าพอไปไทยไงครับผม บ่ใหญ่ดอกครับเท้างามๆ
ตัวพองามๆ
แซ่บหรอไปรุ่น
ค่า 5 เส้น 5แล้ว
ครับ นี่ใกล้ๆนี่ครับ
นี่ปลาหน้าบ้านลูก
ปลาหน้าบานบ่ครับ
มันก็มัดไว้แล้วมั้งมันเป็นป่าเกี่ยวเฮาเพราะว่าหักมุมไปมุมไปอยู่พุ่นด้วยแหละเนาะ
โอ้ย นี่ครับ ดุบๆดับๆอยู่หมู่นี้ครับนี่ครับ
นั่นป่าบ่
พุ่น พุ่น ทักด้วยครับพอเดี๋ยวจะแนมมือ ก่อนนะครับ
อันนี้หลุด
ปลาหน้าบานวะนี่ครับนี่
ตัวนี้หลุดไปว่ามีเห็นบ่
เป็นยังครับพ่อ
หลุดมันน่ะ
อ๋อ
เกี่ยวแหน่ลุมอุ้มอยู่
นี่เห็นบ่พี่น้อง
คือมันหักลูกนี้มันหลุดบ่ คือปลาใหญ่ฮะ
<laughs>
<laughs> ปลาหน้าบ้านพี่น้อง ยิงบึบๆอยู่ว่ามันปลาใหญ่บ่เดี๋ยวเบิ่งน้ำกึบบึบบึบ เกี่ยวเขาปะกัน
ครับพอเขามุมหักมุม
มองหักมุมครับสะเหล่าขี้เหนียวจังไรกัน นี่รุดแล้วละมั้ง
<laughs>
เดี๋ยวผูกไว้ใหม่ก็ไม่ได้แนวผูกเสื้อระบาดเอาไว้ส่งนี่แหละ ดึงจอกให้บ่มาผูกไว้ พอได้เป็นเตอห่วงไว้มองหักมุมมัน เดินมา
ปลาขาวนี่ครับ
เฮ้ยมองนี่
โอ้ยมองหนีไหมครับ
มันผลือ ถึงปลากระเดิดถึงปลาซิวสี่ตัวมองนี่
สามตัวไหมนี่ครับพ่อ
นี่เด้ตัวนึง
อ๋อ
<laughs> ปลาซิวนี่คันได้หลายนี่มกแซ่บๆเลยนะหางเหลืองๆนี่
ครับ
เอาตัวนี้ละก่อน
นี่ครับผลงานครับผม
ปลาขุยลามพี่น้อง แต่เก่าพ่อน้อยก็มีได้สังเกตด้วยว่าปลาขุยลามมันเป็น เพิ่นว่าให้สังเกต
ขีบครับ
แผงหลังมันนะครับ
ข้างหลัง
แต่พี่สุดพี่เลยหอดหางมา
มันจะยาว สังเกตได้ง่ายแยกกันกับปลาหน้าบ้านได้สบายครับ
แม่น ปลาแนวอื่นจะมาอยู่จุดนี้แล้วก็
มดครับ
จะนี่มานี่มีได้อีก
ครับ
เอาตัวนี้ก่อน มกแสบเลยครับนี่ก็ได้
<laughs> ใกล้สิสุด3เส้นหาแล้วครับ
ปลดเอาปลาซิวอีกกันเด้อ
ใกล้สิสุด3เส้นหาแล้วครับ อีกประมาณ 2-3 เมตรก็หมดแล้วครับ
6-7 เมตรอยู่แล้วลูกพุ่นเด้
โอ้โอ้โอ้พุ่นตัวครับพ่อโอ้แต่นึกว่าจะสุดมึงนี้
มันหัก มุมไปอีกเด้
โอ้
โอ้มันมีติดเด้
นี่ครับ โอ้คือตัวดินงามครับ 2 ตัวครับ
สองสองสอง สามพุ่นนะ
อันนี้ปลากุ้ม
ปลากุ้มมันนะ โอ้ตัวงามแต่ว่า
ปลากุ้มบอนคือแขกฟาดหางครับ3เส้นติดรัวๆเลยครับ
มีแต่ปลานี่เนาะลูกส่วนมาก
ครับผม โอ้โห3เส้นกับดินแห้งค้รับผมฝุ่น
โอ ปลาหน้าบานพี่น้อง หน้าบานเพอเวอร์อยู่
<laughs> คือเหลืองเดียวครับตัวนี้
สีงามบ่สีทองโอ้หน้าบานสีทอง หาเหลี่ยมลายปดกันบัด
ใกล้สิหมดแล้วเด้ครับ
ได้อีกพอตูบ่ละลูกจังว่าเดียว
ยังว่าครับอีกประมาณนี้ก็หมดแล้วครับบ่มีแล้วครับพ่อ
เด็กที่เด้ลูกตัวนึง
ใช่ครับพ่อ ปลาอิหยังเขาเป็นจังซั่นครับ
ปลาสะแง่งแล้วลูก
เฮ้ยอีหลีติครับพ่อ
ผมว่าปลาสะแง่งคู่
นี่ครับ ปลาแซงแง่งก็ตัวสีดำ
พี่น้อง บางคนเพิ่นก็ฮ้องว่าปลากระแยงโค ว่าปลารถแบคโคซะนั่น <laughs> ก็เป็นตะลุดตะลุ
พอจับบ่คันหางเงียงเลยดิครับ
มีฮักมันละลูกเอาเฮาแบบนี้เลย
โอ้ คือตัวงามเลยครับพ่อ ไล่คือจังแบบโอ้ในการ
ลายแสกงามวะ
ไล่แสกครับผม ปะ หมดแล้วเด้ครับที่นี่3เส้นหาครับผม
ไหลลงดีๆกันเด้อ
ว่ามันหมดคักๆเหรอครับนี่
น้ำมาจับพร้อมตัวนั้นว่ามันแย่งฝาขาด
โอ้ยบ่ได้หมด โอ้ ปลาหน้าบานโอ้
ปลาหน้าบาทคือสีงามชอมึง
นึกว่าแต่หมดแล้วบ่ได้หมดเสยครับโอ้บ่แม่นติดใหม่ๆบุครับเมื่อกี้
นี่แต่ตัว ถือใหม่ๆเลยลูก
ครับ
มีแต่ตัวสีทองตัวปลาหน้าบาท
นี่ครับสุดมันอยู่หม้องนี้ครับผมเนี่ยนี่คอสุดท้ายเลยครับ3เส้นหาครับ
พ่อน้อยผู้เสื้อแหนไว้ครับ จุ่มแหนเฮาแล้วก็ผูกไว้นี่ละ
ที่นี่สิเดินทางกลับสู่พระนครนะครับ
มีลักห้องแหนอยู่นี่จะตัวโอ้หมดละ ไปกลับบ้านเด้อครับพี่น้องบ้าน
ใส่พ่อต้องยกขึ้นให้เบิ่งขาวๆนะครับเบิ่งขาวๆ
เด้อพอล้างขี้เถ้าออกก่อน
อันนี้ก็เป็นปลาบ้านแหก่อนหน้านี้น้ำฟอมครับ โอ้ย
งาน
สุดยอดครับผมสุดยอด
2 โลจักว่าได้เนาะลูก
ครับพ่อไปกลับไปเบิ่งอีกอยู่บ้านชัดๆเด้อครับเด้อ
ประมาณ 2 โล กะประมาณที่เราครับพี่น้อง
บรรยากาศระหว่างทางกลับบ้านครับมีปูน้อยครับมีปูน้อยปูน้อยแล้วครับปูแล่นไปแล้วนี่ครับ น้ำท่วมงานหน้าแล้วก็ไหลขามทางครับผมบรรยากาศดีๆครับผม เบิ่งครับยอดเขานี่ มิดอิ่มซิมเลยครับ ปื๊ดพ่อครับ
น้ำไหลพี่น้อง ไหลลงป่าทอดทอดพุดออก
ปลาอะไรบอกแห้งเลยครับ
ตอนไปมื้อเช้านี่ยังเห็นปลายเข้าอยู่เด้ครับนี่หน้าหอมหอมนายอินนี่เงินไปอีกประมาณ500 เมตรกับนายอินแล้วนี่
ครับพ่อ
แถวแถวต้นยาง น้ำผันลงท่อครับพี่น้อง
ไหลยังแห้ง คันสมมุติว่าเฮามาตึกสะดุ้งกับมาตึกอยู่หม้องนี้บ่ครับพ่อ
มันตึกมีได้ลูกป่าเขาเพิ่นนี่
อ๋อ
มีแต่ป่าเขาเพิ่น
ครับพ่อ
คันตึกกับพุ่นละทางกันหนองพ่อใหญ่ทำ
ครับพ่อ
ทางกันเฮาเคยไปซ่อนกุ้งพุ่นละลูก
ครับ
เมื่อกินข้าวแล้วจะออกไปเบิ่งเนาะ
ครับพ่อ เออไหลแห้งครับครับนี่ครับ
หอดบานแล้วได้ครับพี่น้องบาทนี่
เด้อ
อะเทเสื้
ปลาแยงก็ได้บ่
อกระตุกนี่ละพี่น้องเบิ่ง
ปลากระเงี้ยงในตัวหนึ่งครับเนี่ยครับ
อันนี้ตึกแหอย่างเดียวหรือ เอ๊ยใส่ด่างอย่างเดียวหรือตึกแห
ป ลาแหก็ได้อยู่ลูกหามีหลาย
ให้เอาปลาแหให้เบิ่งซะ
มาได้ปลาด่าง
ส่วนมากปลามองบ่
ครับแม่นครับ
มาได้ปลามองปลาด่าง
อันนี้ปลาแหนี่ครับไซ
จ้ะ โอ้มันๆ
ปลากระโดด
อันนี้ปลาดาง7เส้นครับ
เด้อ
สดๆครับมื้อนี้
มันจะปลาตัวสดๆตัวมัน
โอ้คนน่ะยกตัวพี่น้องเบิ่งเคอๆดูๆงามแต่เด้
นี่ครับ
อืมมันงามแต่เด้
ใส่โทรศัพท์มาถ่ายรูปจำไหมนะ
เอาเดี๋ยวปิดคลิปก่อนจ้า
ตัวงามบ่
เอาพ่อใหญ่น้อย
เอาพอ
แต่
บีบ
มาปิด
อ่อนซ่อนบ่ผู้รุ่นไม่ตู้
โอ้หมานอยู่เด้ครับมื้อนี้ไปกับลูกเขยก็ได้ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับผมกับลูกสาวแม่ฟางมื้อนี้พร้อมทีมงานขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
แม่
ครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สองอย่าง
นี่บรรยากาศฝนตก
ตอนนี้อีหยังห้องใส่
อึ่ง <laughs> เดี๋ยวซ้ายสิไปจับอึ่งมาต้ม
โทรศัพท์มาถ่ายรูปจำเลยนะ
สู้พี่น้องกิน
จ้ะ
เดี๋ยวนะครับ